มาเลยที่กองทัพบกรับมอบเงินสดนะขอไปกับรับมอบเงินและก็สิ่งของนะครับส่งกำลังใจให้กับทหารที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ โดยกองทัพบกนะครับดำเนินการรับมอบเงินและสิ่งของนะครับเพื่อส่งกำลังใจให้กับทหารที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจากเครือข่ายเครือข่ายภาครัฐเอกชนนะครับตลอดจนผู้มีจิตศรัทธารวมแสดงความขอบคุณและเป็นกำลังใจกับทหารนะครับโดยมีพลโทอานุภาพสิริมณฑลนะครับรองเสนาธิการทหารบกนะครับพร้อมด้วยผู้แทนกองทัพภาคที่สองผู้แทนของกองทัพบกในการรับมอบสิ่งของนะครับณห้องรับรองกองบัญชาการกองทัพบกนั่นเองนะครับก็มีใครบ้างก็มีกรมประมงนะครับนะอันนี้ก็แน่นอนนะครับฐานะอธิบดีเนี่ยมอบอ้วนประมงแล้วก็ปลาหม้อขางดำนะครับอ่าแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะคุณวานิชาซีสุขกับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับกลุ่มบริษัท จี อาร์ เอ บี Grab นะครับนะโดยกลุ่ม Grab นะโดยคุณ
อืม
ยานิชยชนัทเฉลิมเตียนเตีย
ชะเริ่มเตียนชะเริ่มเตียนค่ะ
เฉลิมเตียนนะครับอันนี้ก็มอบเงินสดอีกหนึ่งล้านบาทนะครับ
ค่ะทางนี้ทางกองทัพบกเองก็จะนำเงินที่ได้เนี่ยแหละค่ะไปใช้ประโยชน์รวมไปถึงให้กับผู้มอบถือว่าเป็นน้ำใจสำคัญนะคะที่มีต่อทหารผู้กล้าพร้อมกับทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติอย่างดีที่สุดต่อไปค่ะและการในหลังจากวันนั้นเองค่ะพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองค่ะก็ได้ตรวจเยี่ยมกำลังพลที่กำลังปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดน
อืม
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเพื่อรวมกันวางแผนสร้างเส้นทางในการกำส่งกำลังบำรุงแก่กำลังพลไปอย่างรวดเร็วและก็ทั่วถึงพร้อมกับให้กำลังใจในการปฏิบัติงานในแนวทางการส่งกำลังเสบียงที่ว่าหน่วยเนี่ยมีอยู่เพียงพออยู่แล้วถึงแม้ว่าการขนส่งก็อาจจะมีอุปสรรคมากนะคะเนื่องจากสภาพภูมิอากาศที่มีฝนตกทุกวันทางนี้ก็เพื่อที่จะให้กำลังพลค่ะได้รับเสบียงอาหารที่เพียงพอและก็ทันเวลานั่นเองค่ะ
อืม อืม
อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์เรื่องราวสำคัญที่มาฝากคุณผู้ชมในทุกวันนะคะ
ครับเรื่องราวดีๆนะครับอ่า